สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้พาทุกคนไปดูเกี่ยวกับอาวุธหลักในระดับสีม่วงกันไปแล้วนะครับ และเพื่อไม่ให้มีอะไรค้างคาเกี่ยวกับคอนเทนต์อาวุธหลักเนี่ยผมก็เลยจะพาทุกคนมาดูกันแบบต่อเนื่อง ด้วยการรีวิวสุดยอดอาวุธหลักในระดับสีทองกันบ้างนะครับซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะเป็นอาวุธหลักที่ผู้เล่นทุกๆคนเนี่ยอยากจะได้มาใช้งานเนาะไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าความเท่ของอาวุธนะครับหรือว่าจะเป็นเพราะความแรงของอาวุธก็ตามแต่สุดท้ายแล้วนะครับอาวุธพวกนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้มีกำลังทรัพย์เยอะจริงๆก็น่าจะต้องใช้เวลาในการหามาใช้งานนานกันพอสมควรเลยนะเอาละว่าแล้วเนี่ยเราก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับโอเคนะครับสำหรับอาวุธระดับสีทองเนี่ยก็สามารถแบ่งออกมาได้อีกหลายเซตมากๆเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันที่เซตแรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับอาวุธระดับสีทองเซตแรกนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ชิ้นนะครับซึ่งถ้าเราดูกันที่รูปร่างหน้าตาแล้วก็สีสันของอาวุธเนี่ยมันก็คืออาวุธในระดับสีม่วงที่ได้รับการอัปเกรดเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับผมเอาละเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยแล้วกันนะครับ สำหรับอาวุธชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นอาวุธปืนใหญ่หรือว่าปืนครกเนาะแต่ก็มาในเวอร์ชั่นที่อัปเกรดมาจากในระดับสีม่วงนะครับส่วนรูปร่างนะครับผมหน้าตาของอาวุธเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยแต่ว่าค่า status เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับและที่ในระดับบวก15เนี่ยพลังป้องกันจะสูงถึง800หน่วยเลยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรถึกเลยนะครับเหมาะสำหรับการเอาไว้เป็นตัวชนในการลง dungeon ระดับยากมากๆนะครับผมส่วนถ้า ulti เนี่ยก็ยังยิงออกมาลูกเดียวเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับต่อมาเนี่ยจะเป็นอาวุธในชิ้นที่2ถึงชิ้นที่4นะครับซึ่งผมเนี่ยก็จะไม่ขอรีวิวอะไรมากแล้วกันนะครับเพราะว่ารูปร่างหน้าตาสีสันของอาวุธเนี่ยก็เหมือนกับในระดับสีม่วงเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าค่า status เนี่ยก็จะเยอะกว่าเท่านั้นเองนะครับส่วนการใช้งานต่างๆเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมเลยดูแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นเซตอาวุธที่เหมาะกับผู้เล่นที่ชอบอาวุธสาย status แบบเดียวมากๆเลยนะครับ ซึ่งอาวุธทั้งหมดในเซตนี้นะครับเราเนี่ยจะสามารถหาได้นะครับผมจากกิจกรรมอีเวนต์ตามช่วงเวลาต่างๆนะหรือในอนาคตเนี่ยก็อาจจะนำเข้ามาในระบบกาชาปองด้วยยังไงก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาต่อกันที่อาวุธระดับสีทองในเซตที่2กันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับอาวุธสีทองในเซตนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ชิ้นนะครับและก็น่าจะเป็นอาวุธเซตสีทองที่ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันมากที่สุดเนาะเพราะถือว่าเป็นเซตสีทองชุดแรกๆนะครับที่มีเข้ามาในตัวเกมเลยก็ว่าได้เอาละว่าแล้วเนี่ยเราก็มาดูกันดีกว่าเนาะว่าจะมีอาวุธอะไรบ้างนะครับผม เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อาวุธชิ้นแรกนะครับผมสำหรับอาวุธชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นอาวุธปืนไก่เหลืองนะครับสำหรับอาวุธชนิดนี้จะเน้นไปที่ค่าพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันแล้วก็ปิดท้ายด้วยอัตรา critical นะครับผมเวลาใช้งานเนี่ยถ้า ulti ก็จะยิงออกมาเป็นแบบลูกเดียวนะครับ โอเคนะต่อมาอาวุธชิ้นที่2นะครับผมก็จะเป็นอาวุธขวานมิโนทอร์ status นะครับก็จะเน้นไปที่ค่าพลังป้องกันความว่องไวแล้วก็อัตรา critical นะครับส่วนถ้า ulti เวลาใช้งานก็ยังคงยิงออกมาลูกเดียวเช่นเดียวกันนะครับผม โอเคนะมาต่อกันที่อาวุธชิ้นที่3นะครับก็จะเป็นอาวุธหอกไม้ไผ่นะ status ก็จะเน้นไปที่พลังโจมตีพลังป้องกันแล้วก็ความว่องไวส่วนถ้า ulti เวลาใช้งานเนี่ยจะยิงออกมาเป็นลูกเดียวนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับอาวุธชิ้นที่4เนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในอาวุธยอดนิยมเลยนะนั่นก็คืออาวุธบูมแมลงนะครับผมสำหรับค่า status เนี่ยก็จะเน้นไปที่พลังโจมตีความว่องไวแล้วก็อัตรา critical นะครับส่วนถ้า ulti เวลาใช้งานจะยิงออกมาเป็นลูกเดียวนะครับผมยิ่งตอนที่เราอัปเกรดถึงบวก12ถึงบวก15เนี่ยเวลา ulti เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่อาวุธชิ้นสุดท้ายนะครับที่มีอยู่ในเซตนี้นะก็จะเป็นอาวุธบาซูก้านะครับผมสำหรับ status เนี่ยก็จะเน้นไปที่พลังโจมตีพลังป้องกันแล้วก็ค่าความว่องไวนะเหมือนกับอาวุธหอกไม้ไผ่เลยส่วนถ้า ulti เวลาใช้งานเนี่ยจะยิงออกมาเป็นลูกเดียวนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธยอดนิยมเลยนะครับผม ซึ่งอาวุธนะครับทั้งหมดที่มีอยู่ในเซตนี้เนี่ยเรานะครับจะสามารถหาได้จากกิจกรรมตามอีเวนต์ในช่วงเวลาต่างๆนะซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเราจะสามารถหาอาวุธพวกนี้ได้จากการเปิดป้ายนะครับเวลาที่เราจบ dungeon ในระดับวีรบุรุษนะแต่ว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยน่าจะต้องเติมเงินทำกิจกรรมอย่างเดียวนะครับถึงจะได้มาครอบครองหรือว่าในอนาคตเนี่ยก็อาจจะนำเข้าในระบบกาชาปองด้วยก็ไม่แน่นะยังไงก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่อาวุธระดับสีทองเซตที่3กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับอาวุธสีทองในเซตนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด6ชิ้นนะครับซึ่งรูปร่างหน้าตาของอาวุธเนี่ยก็ค่อนข้างแปลกเลยทีเดียวแต่ว่าก็จะมีบางอันที่เคยเห็นผ่านๆตาอยู่บ้างนะเอาละว่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยนะสำหรับอาวุธชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นอาวุธคทาน้ำแข็งเนาะสำหรับอาวุธชนิดนี้นะครับจะเน้นไปที่พลังโจมตีและก็ค่าความว่องไวเนาะเวลาใช้งานท่าอันติก็จะยิงออกมาลูกเดียวนะครับผม ต่อมาอาวุธชิ้นที่2นะครับผมก็จะเป็นอาวุธปืนฟักทองนะครับ status จะเน้นไปที่พลังป้องกันแล้วก็ค่าความว่องไวเวลาใช้ท่า ulti เนี่ยก็จะยิงออกมาลูกเดียวเช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ มาต่อกันที่อาวุธชิ้นที่ 3 นะครับผมสำหรับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็จะเป็นอาวุธชานมไข่มุกนะครับ status เนี่ยจะเน้นไปที่พลังโจมตีแล้วก็อัตรา critical เนาะส่วนถ้า ulti เวลาใช้งานเนี่ยจะยิงออกมาเป็นลูกเดียวนะครับ ซึ่งอาวุธชนิดนี้เนี่ยก็มีผู้เล่นหลายๆคนนะครับที่เคยใช้งานเนี่ยต่างก็รีวิวกันว่าเป็นอาวุธที่ไม่ค่อยเหมาะสมกับการเป็นระดับสีทองสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าระดับสีม่วงบางชิ้นเนี่ยยังใช้งานได้ดีกว่านะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่เคยใช้เนาะก็เลยบอกไม่ได้ว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะครับผม โอเคนะ เรามาต่อกันที่อาวุธชิ้นที่ 4 กันเลยนะครับผมสำหรับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็จะเป็นซองอั่งเปานะครับ status ก็จะเน้นไปที่ค่าพลังโจมตีแล้วก็ความว่องไว ส่วนถ้า ulti เวลาใช้งานเนี่ยจะยิงออกมาเป็นลูกเดียวนะครับผม ต่อมานะครับอาวุธชิ้นที่5เนี่ยก็จะเป็นอาวุธช่อดอกไม้นะครับ status ก็จะเน้นไปที่พลังโจมตี พลังป้องกัน แล้วก็อัตรา critical ส่วนถ้า ulti เวลาใช้งานจะยิงออกมาเป็นลูกเดียวนะครับผม แล้วก็มากันที่อาวุธชิ้นสุดท้ายที่มีอยู่ในเซตนี้นะครับผมก็จะเป็นอาวุธปืนฟองสบู่นะครับ แต่ว่ามาในเวอร์ชั่นอัปเกรดจากระดับสีม่วงเนาะส่วนรูปร่างของอาวุธเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมเลย แต่ว่าค่า status เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วนการใช้งานต่างๆ ก็ยังคงเหมือนเดิม ดูแล้วก็น่าจะเหมาะกับผู้เล่นที่ชอบอาวุธปืนฟองสบู่ในระดับสีม่วง แต่ว่าอยากจะได้ค่า status ที่ดีขึ้นกว่าเดิมประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้า ulti เวลาใช้งานจะยิงออกมาเป็นลูกเดียวเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งอาวุธทั้งหมดที่มีอยู่ในเซตนี้นะครับ เราเนี่ยจะสามารถหาได้จากกิจกรรมตามอีเวนต์ในช่วงเวลาต่างๆเนาะหรือในอนาคตก็อาจจะมีนำเข้าในระบบกาชาปองด้วยนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผม โอเคนะครับ เรามาต่อกันที่อาวุธสีทองเซตสุดท้ายกันเลยดีกว่านะสำหรับอาวุธสีทองในเซตนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับ เอาละเรามาดูกันดีกว่าว่าอาวุธทั้ง 2 ชิ้นนี้เนี่ยจะมี status อะไรที่น่าสนใจนะครับ เรามาเริ่มกันที่อาวุธชิ้นแรกเลยเนาะก็จะเป็นอาวุธดาบไม้นะครับสำหรับอาวุธชนิดนี้จะเน้นไปที่พลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกัน เวลาใช้งานท่า ulti เนี่ยก็จะยิงออกมาจำนวน 3 ลูกนะครับผม ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นอาวุธชิ้นสุดท้ายนะครับที่อยู่ในเซตนี้ละ แล้วก็จะเป็นอาวุธระดับสีทองชิ้นสุดท้ายที่มีให้เราเลือกใช้งานภายในเกมณตอนนี้นะครับ นั่นก็คืออาวุธคทาเวทมนต์นั่นเองนะครับผมสำหรับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยจะเน้นไปที่พลังโจมตีและก็อัตรา critical เวลาใช้งานท่า ulti เนี่ยก็จะยิงออกมาเป็นลูกเดียวนะครับ ซึ่งอาวุธทั้งหมดนะครับในเซตนี้เนี่ยเราจะสามารถหาได้จากกิจกรรมตามอีเวนต์ในแต่ละช่วงเวลาต่างๆเนาะหรือในอนาคตก็อย่างที่บอกไปนะครับ อาจจะมีการนำเข้าในระบบกาชาปองด้วยก็ได้ ยังไงก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ เพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยในกิจกรรมกาชาปองนะครับ ของรางวัลที่อยู่ในตู้อาวุธเนี่ยเห็นไหมมันก็มีปืนฟองสบู่ที่เป็นระดับสีส้มมาให้เราลุ้นเป็น rare item ด้วยนะครับผมแสดงว่าในอนาคตอาวุธอื่นๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะนำเข้ามาอยู่ในตู้กาชาปองอาวุธนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ และนี่ก็เป็นอาวุธทั้งหมดในระดับสีทองที่มีอยู่ภายในเกมทั้งหมดนะตอนนี้นะ ซึ่งก็มีอาวุธหลายๆชิ้นนะครับที่ผู้เล่นบางคนเนี่ยอาจจะเคยใช้งานกันมาบ้างแล้ว แต่ก็ยังมีอาวุธอีกหลายชิ้นเช่นเดียวกันที่น่าจะเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่เนาะและสำหรับใครที่วางแผนจะหาอาวุธทองมาใช้งานนะครับ ก็ลองศึกษากันดูก่อนนะ ว่าอยากจะได้ชิ้นไหนเป็นพิเศษ เพราะว่าอาวุธแต่ละชิ้นเนี่ยน่าจะหมดเงินกันหลายบาทแน่นอนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะ ถ้าใครไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม